กันเลยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับ จะได้ทราบไว้ที่นี่เรามารับคำท้ากันนะครับ เขาบอกให้ผมสร้างคำว่าเรารักในหลวงให้สวยงาม โดยการใช้สี สีอะไรวะ ขาวกับ ดำกับขาว เนาะ เออ เรารักในหลวงให้สวยงาม ไปกันเลย โก้ ขั้นแรกนะ เราจะทำการเป็นรอเรือนะครับ ปั๊บปั๊บ ปั๊บปั๊บ ทำให้มันเท่ๆหน่อย เฮ้ย เฮ้ย ประมาณนี้ แล้วก็ รอเรือมันจริงๆ อืม ก็ ก็ ก็สวย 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 ดีนะครับ อ่ะ รอเรือ รอเรือ ให้ผมทำงี้ดีกว่าไหม นี่เงี้ย อย่างเงี้ย รับคำท้ามาจาก สแตมเกมเมอร์ นะครับ ซึ่งเป็นอะไรที่แย่มาก โอ้ย ทำไมนายหลวงต้องตายด้วยครับ ไว้อะไรให้กับนายหลวง สไลด์ เราจะสร้างห่างกันหนึ่งบล็อกฮะ สระเอ ไว้อะไร ให้กับ ให้กับใคร ให้กับพีเกมเมอร์ถุย นั่นมันเกย์ เกย์ไม่นั้นจะโดนตุยตู นั่นมันอาเบะป่ะครับ น่าจะใช่อาเบะ มันไม่ใช่เกย์แต่มันเป็นอาเบะ อืม ทำไมผมจะต้องมาทำ ด้วย อยู่ดีๆผมก็เห็นคลิปการแจ้งเตือนในการติดตามนะ พอผมไปดูปุ๊บ เขาก็ท้าผมทันที My God เรารัก เรา เราเรื่อยแล้วอ่ะ เราเรื่อยอีกแล้วล่ะ บอกว่า หนึ่งสองสามสี่ห้าห้าบล็อก หนึ่งสองสามสี่ห้าบล็อกครบ แล้วก็ มาตรงนี้หนึ่งช่อง มาตรงนี้สองช่อง อืม แล้วก็ลงมาข้างล่างครับ ลงมาประมาณนี้ มาเนาะ ประมาณนี้ นี่ครับ ได้แล้ว นายหลวง เรารักนายหลวง ทำไมผมจะต้องทำด้วย ไม่ ท้าต่อสามคนนะครับ ใช่ไหม แต่สามคนนะ คนที่ผมจะท้าครับ ผมรู้อยู่แล้วว่าต้องมีพีเกมเมื่ออยู่ในนั้น ถูกต้อง เพื่อนผมเอง เพื่อนที่มันแมวแมวอะครับ แมวว่าไงครับ ที่มันเล่นสกายวอลแบบกากกาก เรารักในหลวง อ่ะ ต่อกันเลยครับ เราก็รักในหลวงครับ อืม ใช่ เราเลยต้องทำ แล้วทำไม ทำไมต้องคิดเนี่ย โอ้ ทำไมต้องคิด challenge นี้นะอ่ะ ผมขอถามพี่เขาหน่อยแล้วกัน ทำไมต้องใช้ challenge นี้ครับ นี่ ทำกันเลย <laughs> อย่างนี้ดีกว่า ยอยักษ์ เหมือนตัว อี นะ ก็ตัว อี ไม่ใช่ยอยักษ์มันไม่ได้เขียนอย่างนี้ นาย ทุกคนอาจจะได้ยินผมพูดว่านายหลวง นายหลวง ไม่ ทำไม ทำไมผมต้องพูดงั้น <coughs> แล้วหนึ่งพอผมคิดก่อน อืม แล้วหนึ่งพอเลยครับ ได้แล้วเมื่อกี้ อันนี้มันวอลแหวน มัน มันต้องห่างกันแบบ ยังไงอะ ผมจะทำให้มันห่างกันหนึ่งช่องอะดิ หัวร้อน หัวร้อน เนี่ย วัวเวนผม ผมทำหัวเล็กๆดีกว่าเนาะ ประมาณเนี้ย เออ หอรอวองอ เรียบร้อยครับ เราก็ทำเสร็จแล้วต้องข่าวก็เลย ต่อกันเลยนะครับ ผมก็ทำเสร็จแล้ว มาดูกันว่ามันออกมาเป็นไงนะครับ อ่ะ นี่มันออกมาเป็นอย่างนี้ครับ แป๊บนึงครับ ขอนี้ก่อน น่าจะถ่ายรูปทำเป็นหน้าปกดีไหมเอ่ย นั้นผมว่ามันต้องอยู่ในอันเนี้ย ไอ้ที่มัน ไม่ใช่ไม่ใช่ อะไรวะ นี่นี่นี่ เก็บ อืม สำหรับวันนี้ก็ต้องขอไปจบไปเพียงเท่านี้นะครับ คนที่จะท้าต่อนะ เดี๋ยวให้อยู่ใต้ล่างคลิปนะครับ อืม ไปดูกันนะครับ ว่ามีใครบ้าง บาย